รถนะ
ปลายัง
โบแมนโบแมนปลารส
ปลารสบ่
เขาอยากได้ปลารสแบบตัวหนึ่งอะนะ มันเป็นแบบมันเป็นแบบเนี่ยมันบอกบอกคือบอกคือเขาซื้อนะ
ตัวนั้นปลาหลาตัวใหญ่มันปลาหลา
เออแลป้า ปลาเคิง
มาบ่ปีมาซื้อกับไปนี่
ยังไม่ได้ซื้อมาในเบิ่งก่อน
ไม่ได้ซื้อว่ามื้อนี้
เลยเลย ได้เลย
ใส่น้ำปลาแดกน้ำก้อนหาพันถ้าปลาแดกบ่แม่นเออ
ตอนหาพานผ้าประเดกจ้ะ
ถ้าปลาแดกมีบักที
เป็นผ้าประเดกน้อยหนึ่งคนวะ
โตยังนี่
เสื้อแม่ใช่ปะ อ้าววันด้าใส่คือเขิน เออได้อยู่ได้อยู่ นี่มากับสาวสวยนะ กับคนตะเพงคนนั่งมาซานนะมันนี้ฮักกสิมาตลาดดาวเฮือง
คนสวย
เจ้าสวยใช่ปะ เจ้าตื่นสวยหรือคอยตื่นสวย ฮักกมากันหลายคนนะสิโอบิ๊กใหญ่ แล้วก็บอสหญิงบอสหญิงสื่ออย่างก็สื่ออย่างก็
โอ้
บอสอ๋อสื่อได้จะพาบอกจะพาบอก
ดอลลี
บอสหญิงสื่อดอล่ลี่นะเออวัดสั้นนะไปตลาดดาวเฮืองฮะ
โอ้
เขาเห็นยังเด่นเนี่ย
เขาเห็นยัง
ตำรวจกะ
โอ้เป็นไม่เวียกยังเขาจะกวดโหลดแต่ว่า
บ่ดีกวนขนาดเนาะ
เออ กวดตอนเขาจะเลิกงานนี่แล้วพูด
ขนาด
เขาจะโวเห็นเด นะเขากำลังสิไปเดินตลาดนะไปซื้อของมากินแรงนะ Hi everyone everything Singapore today tonight ไปว่าอย่าง
โอ้ย บอก
<laughs> สวัสดี ว่าแล้วก็หัวนะว่าเองก็ยังหัวตัวเองทุกคนนะ ตลาดดาวเฮืองตอนนี้ฮักกามาฮอดเลยแต่ว่า
ยัง
ยังมาฮอดบ่
เจอเบื่อ
สิลงไปนิต้าลงไปเห็นแบบ ลงไหน ไปแป๊บเดียว ให้ขอกับประเดินลงไปสิบ่ เอง บ่ได้กินใช่ปะ
เดี๋ยวมีเงินอ้อยเนี่ย
ฮะเท่าไหร่
บอ
เออ
เขาสิให้จะออกตลาด
บ่มีอยู่มีอยู่เป็นอย่างมีอยู่จ้า บ่มีจังสิว่า แม่นหยังอันนั้นแม่นหยังอันนั้น
บอกมันจะซี
ฮอดแล้วทุกคนนี่ตอนหน้านี่ก็ฮอดแล้ว โอ้หันขายเครื่อง
อีดา
อาดิดาส
ในบ่อนใดก็บ่อนว่าเสี่ยวหน่อยเฮ็ดเวียกนะ เสี่ยวซะหน่อยเฮ็ดเวียก
แล้วหนีนะ
เออ พีทีสโตร์ขายมือถือ หมดแล้วทุกคนเมื่อวานมาบ่ได้หยังทุกคนเขาเขาลงแถวนี้ก่อน
เจ๊ขาววะเอาเจ๊ขาว
ฮะบ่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 
เอาเอื่อยเขาสั่นให้ให้เจ้าสื่อนั่นเด้อ
ไป
ชื่อยัง เอาสื่อของกินน้ำเจ๊ขาว
ฮะ ลงมาพี่มาพี่มาพี่ ไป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  หลังจากเจ็ดเดือนสองคน ไป มากับคนสวยคนหลายในกลางเวน หลาย นี่ใส่เบิ่งคนหลายๆ โอ้โหเจ็บเนี่ย มาตอนแรงๆคนก็หลายแบบนี้แหละทุกคน เข้ามาแต่เซโนไปเลยฮะ โอ้มักซิดาเลย วันนี้ฮะมาไวไปไวแบบเส นี่คนยังหมดหลายปันใดเด้อมันเนี่ย
โอ้สองแสนก็ได้
ปลานะทุกคน นี่มาเจอแล้ว ขายจังไดเฮ็ดอันนี้นะ
อันนี้ถุงละสามสิบ
ตัวสามมันคือเป็นอันนี้นะอยากได้จุ่มๆนะอยู่บันได
เด้ๆจุ่ม
เออ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว ขายจังไดนี่
โลแสนหนึ่งอะ เอาเท่าไรก็ได้เฮ็ดบ้านให้ยังงามงาม
เอานี่บ่ บรุษปะ
เฮ็ดเพื่องรุดบ่ได้ขายซิกเต็มซิกยังบ่ได้เฮ็ดไป
เฮ็ดอันนี้เดี๋ยวโลเท่า
ตัวนี้ต้องหาซีฟ
เอาเอาเฮ็ดนี่เนาะ
ตัวนี้แสบกว่า
เอาอันนี้โลหนึ่ง
เอาโลหนึ่งหมอ
แม่น เต็มโลอยู่วะ
เต็ม
นี่ฮะซื้อเฮ็ดฟ้า
เดซื้อยานะ เอาไว้ยานะ
เอาเติมเลยนะเดียวกะสองหน่วยหนึ่งก็ยังเอาออกเนาะ
เต็มสองหน่วยได้ไก่ได้เครื่องขีด เดยานะเขาบอก
เนี่ยนางขายจังใด
สองหาข้าง
เอาทงเอาทงหนึ่งก็พอแหละเพราะว่า
ราคาดิ
เขาบอสแกงเฮ็ดเดี๋ยวใส่ผักอีตู่เอา ผักอีตู่อ่ะ
จ่ายแล้ว เอาไปหน่อย
หยิบ
อ่ะจะมาจ่ายเบื้องนี้เขาจ่ายเบื้องนี้
อ่า เอา เนี่ยกันจ่ายนะโอ้ ไปซื้อผักอีตู่ก่อน
แต่ละเฮ็ดเอามาซื้อครับ
ไป ใช้ผักขะแยงอันนี้ ซื้อหมกเพชรนะ ซื้อหมกเพชรเออ
เฮ็ดตัวนี้บ่
อ่ะนี่ใบซามีอยู่
อะไรหั่น
ไปตัวแล้ว เออ
อันยังอีก
ไปตัวมันยังอีก ไปเลยไปลอดต้นไหนก็ได้ ตั้มบอกบักถั่ว
ตาม
นี่เอาบักถั่วให้นี่
มาเท่าไหร่
เอาซองหมัดกับพ่อเลยเพราะว่าเขานะ บักถั่วให้นะทุกคนเนี่ย
ยังเท่าไหร่หั่น
โอเค ข้าวปัวเขายังอยู่เขาใจยังอีกไปไปเลาะกันหน่อยหนึ่ง หาของกินเพิ่มก่อนว่าสั้น ป้าเฮ็ดตัวนี้งามๆนี่นะ
ไอ้เบิด
มักนาวเขายังใช่ปะ ซื้อมักนาวก่อน
ย่างย่างของเราย่าง
บ่เพื่อเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเลย
บ่
เออ
เออเฮ็ดเจียวซีฟู้ดกับกุ้งบ่
เฮ็ดแจ่วเออเออ
เอ้าก็บ่ซื้อเป็นตุกเลย
อ่ะเออเออไปซื้อเป็นตุกก็ได้ปะ
ซื้อตัวเขาเฮ็ด ชอบบ่
เออ เออนี่เด้ปลารส แม่นว่าปลารสนะ
ปลาหยัง
โมเมนโมเมนปลารส
ปลารสบ่
เขาอยากได้ปลารสแบบตัวหนึ่งอะนะ มันเป็นแบบมันเป็นแบบเนี่ยมันบอกบอกคือบอกคือเขาซื้อนะ
ตัวนั้นปลาหลาตัวใหญ่มันปลาหลา
เออ ไปเอาหูบอลเลยมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน มาช่วยถือ
ซื้อก็ได้
ใส่ถือใส่ถือ ไปไปได้แซ่บครับ ก็เพชรแดงเขาอันนั้นซื้อบ่เลยบ่ซื้อกล่องหนึ่งก็ได้เพชรแดงนะ
พี่แดง
พอนี่นี่อันน้ำไข่ก็ได้นี่จกในใบน้อย
บ่ ซื้อสิบ
ซื้อพันแน่
อีก บักหน้าเอาบ่
มักนาวพร้อมหน่วยไทยแม่ เออ โลสามพัน ทำบ่เอาลายนะ
เป็นทงนี่เธอทงนี่
เลือกตัวใหม่บ่ดีกว่าบ่
เหลือเอาเนาะ
เลือกเอาตัวเนี่ย
พออยากเอาสิบพันทงใหม่เนาะ
เอาตัวมันมีน้ำหน่อยนึงบีบๆนะ ลาบปลาตองนะจ๊ะสิแซ่นี่ทุกคนลาบปลาตองปลาตองตัวใหญ่ๆ
ต้นมาไหม
ปลาตองตัวใหญ่ๆ
ป้าบ่
ขิงโลไทยเห็นไหม เออสั่งกันเชโนบ้านนะนะ เลย
เดียว อ่า ลูกผู้เดียว แม่
ตอนเจ็ดเดือนกำลัง บ่ไป
เอายังอีกบอก
ไปให้ออกข้างนอกก็ได้ครับโบมีซื้อไม่ได้ซื้อน้ำแก้วซีฟู้ดก่อน ปลาหลายแห้งทุกคน มาตลาดแลป้า ปลาเคิง
ป้าบอกมาตีมันถือกับไปเลย
ยังไม่ได้ซื้อมาในเบิ้งก่อน
ไม่ได้ซื้อว่ามื้อนี้
เลยเลย
มาซีกัน
เดี๋ยวมาซื้อน้ำแจ่วซีฟู้ดก่อนว่าซ่าน อาหารทะเลทะเล ไม่ใช่น้ำเจียวซีฟู้ด คือบ่เห็น ช่วง ขายอาหารทะเลนะทุกคน นี่เอาแจ่วนี่เลยดิ
เอาหมดแก้วนี่ก็ได้แก้วซีฟู้ดสุดท้ายเท่าไหร่เด้
อ่ะ เออ ขวดเท่าไหร่ อันนี้
ขวดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขวดหนึ่ง
กุ้งอันนี้โลเท่าไหร่กุ้งอันนี้อย่างก็กุ้งแม่น้ำเออแต่กินจะกิน
หมอสองแสน
เอาบะ
โอ้
ยังบะ
ป้าแห่งอยู่หัน
โอ้ยซื้อมันจีก็อยากกินมันจี ท้ายจังไดมันจีนี่
มันจีหัวสีพัน
สามหัวซาวบะ
บ่ได้ได้แต่หัวสี
เอาเบอร์
ปิ้งเขา
กินข้าวข้าวจี้ข้าวจี้ใส่ไข่
กับกับอัน
ขายจังไดนี่ฮะ
กับน้ำปลาแดกน้ำก้อนหาพันถ้าปลาแดกบ่แม่นอืม
ตอนหาพันผ้าประเดกจ้ะ
ถ้าปลาแดกนี่บักที
เป็นผ้าประเดกน้อยหนึ่งคนวะ
โตยังนี่เขาเอิ้น
อ่ะซื้อเนะ มันจี
จ้าจ้า
คนหลายเลยตรงตรงแรงๆนี่ เอาหัวนี่เด้อหัวนี่ กับหัวตัวน่ะ บ่แม่นเออนั่นแหละ
ก็ดีบ่
เคย แม่นแม่น มันก็แซ่บอยู่แต่ว่า
โดย
เขาบ่แซ่บมาคืนได้บ่
เออ
มามาตอนบ่อยู่เนาะคันคันตอนอยู่แล้วก็บ่มาแบบซี่ เอาเงินทอนก่อนในหนึ่งว่าซั่น
ใช่
ไป
มีคือเครื่องไหวเนาะ
คือเครื่องไวครับไปแบบแต่ จุพันถ่ายอยู่ใส่ข้างหน้าบ่หรือว่าจะบ่เก่า
เอายัง
ครับมาซื้อแล้วอื่นก่อนแป๊บนึง
ซื้อยังอีก
ซื้ออันนี้ก่อนอยากกินอยากกินสมพัก มาซื้อสมพักก่อน
ไม่อยู่บ่
อืม
โอ้เอาเอาสิ
เอาเอาสิบพัน
เหลืองอันนี้แล้วมันแข็ง
อืม ขอบคุณเนาะของน้องเขาก็งามๆหลายมือเขาเขาเขาซื้อมาซื้อปลาของน้องเขาไปนั่นนะ โลไทยลูกอันนี้ขาย โลหกสิบอ๋อ
เพิ่นบ่มีดอกคันเพิ่นมีเพิ่นก็ให้เจ้าแล้ว
ตอนนี้เขาก็ซื้อข้าวปุ้น ผักสลัดห่อบ่มีนะ ผักสลัดห่อห่อนะ
สามอาทิตย์
ตัวกรอบๆเนาะ
เออตัวกรอบๆตัวนี้มัน
บอกพ่อบ่มี
เด้ได้ได้เห็นแหละ ซื้อในลูก ผักสลัดไปขายจังใด เอา ขีดหนึ่งสามพันเอาประมาณสิบพันเดี๋ยวจะหัว เอาสองหัว พอกินบหลาย โดยโดยโดย อาแม่ไปใช้มือนี่ ไปเวียให้ลูกสาวมาขายให้เอาให้แล้ว ไวแท้ มากับคนสวยเนาะ โอ้ยคนสวยต้องใส่เมื่อยอยู่ไหนนี่ฮะ โดยโดย
บ่เมื่อยดอกนอนไร้โผด
ไป นอนไลฟ์โพดสบะ
อืม
ไม่ยังอันนี้
เอาไปซื้อได้เอาเงินบอกที่ได้ใจแดงมาวันนี้
อ๋อ มีใจขาวใจแดง แต่เพิ่นสินักเนาะ
บ่ได้อยู่
เขากินแต่แซ่บแต่แซ่บไทยเบิ่งนะทุกคนมันขายนะ ทอดมันทอดกล้วย
ไม่แวะหานี่ก็ได้นอนเนาะ
เออแม่ซื้อแต่นี่ซอย หลังจากออกมาจากตลาดนะฮะก็มาหอดสะพานข้ามแม่น้ำ โขงเขาเอ่ยแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำหยังบิ๊กเนี่ยน้ำเซ่สบะเซ่หยัง
น้ำเซ่ตัวนี้ น้ำเซ่เซโดนอ่า
เซโดน เออเซโดนนะทุกคนนี่แต่ก่อนเป็นครัวเล็กเนาะ
ท่านญี่ปุ่นหาน้ำคลอง
ฟังนี่เลยแม่น้ำคลองอยู่พูดนั่นทุกคนน้ำคลองเนี่ย
เออตัวนี้น้ำเซ่
น้ำเซ่น้ำคลอง
โอ้น้ำคลองกันน้ำทรายเอามันสาขา
บ่อมันน้ำมาแต่ละอันเด้แต่น้ำบกเนาะทุกคนนี่
สาขาของน้ำแม่น้ำคลองเขาเออน้ำเซ่
อุ้ยเบาเปล่า
เป็นอย่างในใสในใส
จะบริเวณภูมิศาสตร์บ่นะสาว
โอ้ยอยากมานั่งอันนี้นะต้องสิคักอันเนี้ย
อุ้ยเบา
ผู้บ่าวบ่หรือไปจังใด
เบาเบา
โอ้ย
สักบาวเขาเอิ้นเด้
โอ้ ยคอยนึกว่าผู้บ่าว
จะบ่เคยสบ่สักบาว
บ่เพราะว่าเป็นแม่ยามแม่ยิง
เอ้า
ว้าวเนี่ยถามบิ๊กพูดแบบน่ะ
โอ้
อืม
บ่เห็นว่าสัก
เปล่า
เขาบ่ได้เขาเป็นไม่ยามไม่ยิง
เบา
ไม่ยิงลาวยกใหม่นะ
อ๋อมันยิ่งเล่าสักเบาอ่ะ
บ่ได้บ่ได้เสื้อผ้าพจน์ผู้ดีเก่าบ่
โอ้ ไม่สัก
จะให้เกียรติผมยาวนิดหนึ่งนะคะดูจะให้เกียรตินิดหนึ่งเวลายังกัน
คอยยังบ่พออีก
ยาวของข่อยยาวกว่าจ้าดูสินี่เด้โอ้ยผมสั้นๆเจ้า
นี่เด้ป่าเด้
สุดได้
มันยิ่งเล่าเนาะ
ไม่ยิงลาจังใด
กระบะเนี้ยเดี๋ยวคงกินนะ
ว่า เว้ยพัวจะบวชน้ำข่อยเลย
บ่เอาข่อยคือกัน
บอเพิ่นขับรถไทยอันนั้นเพิ่นก็เว้าอยู่ บ่หยอกเพิ่นซื่อๆทุกคน
เราว่าอยู่แล้วว่าค่อยๆปัวข่อย
เออบางเทื่อเพิ่นเว้าแล้วเขาบ่ได้ยิน
มากว่าแห้
เออเข้าข้างกันเหลือเกินเนาะ ตัดมากับหอดเทือนแหละทุกคนเอาของลงก่อน นี่ ของเขาซื้อมา
อยู่มาเด็ก ฮะ
มามาเก็บเสน่ห์แถวเสน่ห์ ใส่กินอันนั้นใส่กินม่วงหิมพานต์ไว้ นิต้า พูดไปแหละไปแหละไปเลย
คือกล่องไปกับบริทาย
เออกล่องไปเบอร์ถ่ายเพราะว่าเฮ็ดบ่ได้
คอยนี่นะกับบริทายกัน
เออ โอ้มันนี่มีคนขับรถนะเลยหล่อนะไพฮะ จะหูปะ อ้าว่าเพิ่นหล่อเฮ็ดหนา <laughs> ได้อยู่ โอ้ยเก็บ เอาจะเก็บของให้ลูกจะพูดไหมจะเอาไปเองอันนี้
ได้เห็นบ่าวได้กับคุณผลิตบ่าวค่ะ
อ่ะเปิดเปิดประตูให้แน่เปิดอันนี้ให้แน่ไว้ไว้ไว้บ่มีมือนี่นี่เปิดให้แน่ไว้ เปิดกระติกให้แน่ หนึ่งสองสาม เอา
เปิดบ่ออกเขาหรอก
ไวไว งัดไปโลด นี่ นี่ นี่ทุกคน อ่ามันได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว วันนี้ครับเสร็จเมนูแกงเห็ด เฟืองเอา ไปยังบุปิดประตู
มาชีวิตเองชีวิตเอง
เอาประทันเอาของ ลืม
เอามาสิเอา
ฮะ
มา
เอา โทรศัพท์มาในเครื่องหนึ่งนะฮะ
เออโอเค
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ็ดจังได้เจ็ดเดือนเฮ็ดให้แน่
ฮะ
อันนี้เฮ็ดให้แน่
เป็นหยัง
อันนี้เนี่ยเฮ็ดจังได
มาสิสาหาย
เฮ็ดจังไดบัดนี้ ก็มาฮอดเทือนแหละทุกคน
ให้กูได้สายของสาย
นี่ สากแล้ว
สายเลยบอก
เออ
อ้าว เสียบนไหน
เสียบไว้แป๊บหนึ่งเอาให้อันไปไว้ก่อน เฮ็ดยังนี่ตา มันได้เห็นยังมันได้ ฮะ เห็นยังเห็นยังจะเอายัง สิกินข้าว นึกว่าสิกินข้าวจักหน่อยว่าสั้น
เอาเส้นนี้
เพชรมีเพชรเลย มาฮอดว่ามาฮอดบ้านกันนะแม่เนาะนี่สาวสวยเขากลับมาฮอดแล้วทุกคนอุ้ยโอปอกโอปาอ้าวอย่ามาปบเด้อ อย่ามาปบเด้อ บอสเจ้าบ้านบ้านหลังนี้นะ ขอยืมมาไปขายหน่อยเด้อทุกคนนี่ ตอนนี้ก็มีอยู่หาคันเนาะ คือมาไว้ที่ลิงมานี่ ฮะ
อันนั้นอ้ายน้องลูกไว้
ไอ้น้องลูกไว้ว่าสั้นนะทุกคน ตะเวนนั่นน่ะนะคักๆบ้านบิ๊กใหญ่นะทุกคนอากาศก็หนาวแหละมื้อนี้ฮะ
เย็น
นี่ทุกคนพยากประมูลโหลดก็ได้เด้อนี่เบอร์อย่างตัวนี้
เบอร์หยัง
แปดสามสองเก้าหนึ่งหกสามหกหกเก้าห้าห้าแปดสองหกหกแล้วก็เจ็ดหกเจ็ดหกเนาะ
อีกขั้นหนึ่ง
ประมูลได้จังหน่อยมาอีกคันหนึ่งเลย
นอนอยู่นี่อีกขั้นหนึ่ง
เออคำสีโบมากับอีกคันหนึ่งเนาะ
หกขั้นนะ
มันนี่มีหกคันเนาะใครอยากประมูลประมูลได้เด้อบ้านบิ๊กใหญ่เนาะทุกคนเนาะ
นะ
เนาะ จังสั้นแหละว่า เนาะทุกคนคลิปนี้ก็สิได้ลาเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แน่ที่สำคัญกับติดตาม อี พี หน้าเนาะ อี พี ต่อไปของมือนี้เนาะ
ต้องนามันได้คือสามี
เสื้อแม่ใช่ปะ
เสื้อแม่
อ้าววันด้าใส่คือเขิน
เขาไม่ได้เสื้อขอบเด้
เออได้อยู่ได้อยู่
หน่อยไปอันหน่อยสิครับ
โอ๊ย